สวัสดีจ้าวันนี้ Ta Chu จะชวนไปเที่ยววัดซิกข์กันแถวพาหุรัดการเดินทางก็ง่ายๆเราจะขึ้นรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สีน้ำเงินนะจากเซ็นทรัลลาดพร้าวรถไฟใต้ดินแล้วไปขึ้นสถานีสามร้อยยอด ถือว่าเร็วสะดวกด้วย สถานีพหลโยธิน เอ็ม อาร์ ที ขึ้นจากเซ็นทรัลลาดพร้าว แล้วไปขึ้นรถไฟใต้ดิน ไปขึ้นสถานีสามร้อยยอดได้เลย ทางลง เอ็ม อาร์ ที สถานีพหลโยธิน นี่มาถึง สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแล้ว แล้วก็จะมีจุดตรวจสัมภาระผมไม่ได้มานานเลยเนี่ยทำสวยเชียว ดูสิ ข้างใต้ก็จะมีร้านขายอาหารขายเบเกอรี่ทุกอย่าง เดี๋ยว รถไฟฟ้าใต้ดินก็จะมีร้านค้าเยอะแยะเลยนะร้านขายเครื่องเพชรเครื่องทอง ร้านกาแฟอเมซอนก็มี อืมแล้วก็มีที่ให้นั่งพักด้วยแอร์เย็นฉ่ำด้านนี้ก็มีจัดแสดง ตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วย ตรงนั้นเลย จัดแสดงตุ๊กตา ด้านล่างนะชั้นใต้ดิน บริเวณภายใน ชั้นล่าง ซอยลาดพร้าวหนึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำก่อน รถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยก็มีห้องน้ำทุกจุดเลยนะไม่เหมือนข้างบนข้างบนจะไม่มีห้องน้ำดูสิ อันนี้ ทำงานศิลปะนี้ถ่ายลงถ่ายรูปเด็กๆมา เล่นกันเยอะแยะเลย เออ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตา น่ารักเชียว เออเดี๋ยวนี้ไม่ได้มานานเลยรถไฟฟ้าใต้ดิน เดี๋ยวนี้ก็ทำดีเนาะ ร้านคงร้านค้าเยอะแยะ มี ที่ให้เด็กๆมาเล่นด้วย แอร์ก็เย็นฉ่ำเลย หนีร้อนมาได้เลยเนี่ย จากบนดินก็ลงมาอีกสองชั้น สามชั้นได้ถึงจะถึงรถไฟฟ้าใต้ดินนะ เดี๋ยวเราก็ไปซื้อตั๋วก่อน นี่ซื้อตั๋ว การเดินทางสะดวก เราก็จะไปลงสถานีสามยอด บริเวณรถไฟฟ้าใต้ดิน ได้มาละหนึ่งเหรียญ จากสถานี สามร้อยยอดให้จากสถานีเซ็นทรัลลาดพร้าวไปสถานีสามยอดก็สี่สิบสามบาท นี่ลงมาชั้นที่สี่แล้ว เดี๋ยวก็ รอรถไฟฟ้ารอรถไฟฟ้าใต้ดินมา สถานีสามยอด รถไฟฟ้ามาแล้ว โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดซิกเลยจ้ะ นี่เราก็มาถึงสถานีสามยอดละ แล้วก็ต้องออก ออกที่ทางออกที่หนึ่ง ไปพาหุรัดเพื่อที่จะไปวัดซิกข์ปะ ภาพสวยๆ รถไฟฟ้าใต้ดิน เราก็จะออกทางออกที่หนึ่ง พาหุรัด สถานีสามยอด ขึ้นอย่างนี้ทางออกที่หนึ่ง ซับซ้อนนะชักงงๆ ถึงแล้วทางออกที่หนึ่ง แล้วเดินไปประมาณอีกห้าร้อยเมตรมั้งน่าจะถึงวัดซิกข์ เนี่ยออกจากทางออกที่หนึ่งมาก็ถึงสถานีสามยอด เดี๋ยวเราจะเดินไปวัดซิกข์กัน นี่ สถานีสามยอด สวยเชียว นี่เราก็มาถึงวัดซิกข์แล้วจ้าที่นี่ประตูทางเข้า มีแขกอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวเราเข้าไปชมกัน ไป เข้าไปชมวัดซิกข์ สวยงามมาก ไม่ให้ลงทะเบียนก่อน เออลงทะเบียน อ๋อมีบริการในรถเข็นให้นั่งด้วยนะ แล้วก็มีสุขาชาย คุรุวาราศรีคุรุสิงห์สภา สวยงามมาก เป็นลายแบบอินเดีย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน เดี๋ยวต้องขออนุญาตเขาก่อน ไปเราเดินเข้าไป สวยงาม ประดับด้วยทองขาว สวยงาม เขากำลังเก็บจานพอดีเลย <laughs> สวยงามมากเลยอ่ะ ดูสิ สวยงามมาก อันนี้ต้องฝากรองเท้าก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อืม สวยงาม นี้เราต้องใส่หมวกกันนะ จ้ะ นี่ต้องต้องพกผ้าก่อนขึ้นไปนะ อันนี้เราขึ้นมาชั้นบนสุดแล้ว ชั้นบนสุดของวัดซิกข์ก็มีนะประมาณห้าหกชั้นนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่าย เดี๋ยวไปดูภาพถ่าย โบสถ์ซิกข์สิ สวยงาม สวยงาม สีทอง เดินลงไปชั้นล่าง ชั้นล่างสุดเขาจะมีให้กินอาหารมังสวิรัติฟรีด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปลองซะหน่อย ของฟรีชอบ นี่ มองจากชั้นบนก็จะเห็นโดม วัดซิกข์สวยงามมาก สวยงาม ด้านนี้ก็จะเป็นการสวด เป็นอักษร ไม่รู้เป็นอักษรอินเดียหรือเปล่า ศาสนาซิกข์ สวยงาม อันนี้ด้านตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงชั้นที่สาม ห้าร้อยห้าสิบ ปีใต้ร่มบารมีครูบานีพระธรรมศาสดาคุรุนานักซาฮิบของศาสนาซิกข์ แต่ละศาสนานี่ก็ดีไปคนละแบบ แต่ที่นี่เขาจะค่อนข้างเคร่ง เคร่งครัด แล้วการฝากรองเท้านี่ถือว่าเป็นบุญนะ ใครที่มีหน้าที่รับฝากรองเท้าเนี่ยถือว่าเป็นบุญบารมีเลย เดี๋ยวเราจะลองไปชิมอาหารมังสวิรัติกัน เขามีบริการอาหารมังสวิรัติฟรีด้วย เดี๋ยวต้องไป ลองซะหน่อย สวย นี่ก็เป็นรูปการ รับปริญญาไทยสกีไทยซิก International School ตรงนี้ก็จะมีโรงทานด้วยนะเนี่ย เป็นอาหารมังสวิรัติของซิกแล้วก็มีชาด้วย มีชาด้วยแหละ เออเดี๋ยวต้องลองชิมสักหน่อยมาทั้งทีแล้ว นี่ก็เป็นบริเวณโรงทานของเขามีบริการทั้งวัน สำหรับวัดซิกก็จะมีประมาณนี้เนี่ยจ้าก็คือว่าใครจะมาสวดมาอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้แล้วก็ มีโรงทานให้กินฟรีด้วย วัดสวยงามใครผ่านมาก็ลองมาชิมอาหารมังสวิรัติที่นี่ได้เลยจ้ะ ก็คลิปในวัดซิกนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า